ครับผมวันนี้เทคนิคบ้านม่วงจะมา แนะนำวิธีการตรวจเช็ค UPS นะครับ อาการเสียตัวนี้ พอเสียบปลั๊กปุ๊บเราจะร้องนะครับ กดปิดกดเปิดก็ร้องตีดค้างอยู่ คือเสียบปลั๊กไม่ได้เลยแล้วไม่จ่ายไฟออกด้วยนะครับร้อง อาการค้าง กด แล้วก็จะหายไป แต่ถ้าเสียบปลั๊กจะร้องนะครับเนี่ยหายไปเฉยเลยเหมือนอาการ เหมือนไม่มีแบต แต่เสียบปลั๊กแล้วก็ยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดู นี่ครับหลังจากเสียบปลั๊ก ร้อง อย่างนี้ กดเปิด ก็ไม่มีผลอะไรร้อง ค้างอยู่ ถ้าถอดปลั๊ก เงียบ แต่เดี๋ยวจะดับไปเอง เปิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนะครับนี่น่าจะอาการหนักอยู่ ครับผมเทคนิคบ้านม่วงนะครับเดี๋ยว ผมทำคลิปต่อให้ดูแล้วอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวแกะดูก่อน นี่นะครับหลังจากที่ผมแกะออกมาผมเจอความผิดปกติก็คือวัดไฟแบตเตอรี่ ปกติแบตเตอรี่จะมี ประจุไฟที่12โวลต์นะครับอย่างน้อยๆก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า12นะครับถึงแบตจะเสื่อมยังไงก็ ไม่ต่ำกว่า12นะครับ ถ้าแบตคุณภาพดีก็ประมาณ13โวลต์นะครับแต่นี่ผิดปกติมากคือ8โวลต์ มาดู ผมก็เลยสตาร์ทวงจรไม่ได้นะครับ0โวลต์วัด แค่8โวลต์เองครับ แบตเตอรี่น่าจะมีปัญหาอะไรผมดูอีกที ไฟ อ๋อนี่ไงครับ เจอตัวปัญหา แบตเตอรี่ระเบิดนะครับ ว่าตัวเครื่องไม่ได้ตกไม่ได้หล่นอะไรแบตเตอรี่ระเบิด เจ๊ง 100% ครับต้องเปลี่ยนแบตครับเปลี่ยนแบตน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวผม หาแบตลูกใหม่มาเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ เทคนิคบ้านม่วงครับเดี๋ยวอัปเดตให้สมาชิกได้ดูครับ นี่นะครับแบตลูกใหม่ อย่างน้อยๆนี่ไม่ได้ชาร์จไว้นานแล้วเป็นแบตเก่าเลยผมเก็บเอาไว้นานแล้ว 12.7 ถือว่าสภาพยังดีนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใส่เลย เดี๋ยวใส่แบตแล้วลองเปิดเทสดูเลยนะครับไม่เสียบปลั๊กอะไรอันนี้แบตใหม่ นี่ใช้งานได้แล้วครับแบตเตอรี่เสียครับ นี่คือปกติเดี๋ยวเสียบปลั๊กชาร์จแบตไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับนี่คือเสียบปลั๊กชาร์จแบตไปแล้วก็จะขึ้นสถานะอย่างนี้ แต่ก่อนหน้านี้ไม่ขึ้นอะไรเลยครับ ที่ไหนได้แบตระเบิด แบตเตอรี่ระเบิดนะครับ นี่ถ้ากดเปิด นี่ทำงานได้ปกติแล้วครับ output 228 นี่ output นะครับ นี่ input ซูมยากหน่อยแสงมันไม่ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับเทคนิคดีๆนะครับ แกะดูเลยเจอกันอย่างนี้ สำหรับวันนี้เทคนิคบ้านม่วงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ